สบายดี สบายดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อมื้อนี้คำล่าสิพามา ซิมรสชาติข้าวซอยตัดนะพี่น้องเนาะ คำล่าก็ห้าก็ได้กินครั้งแรกอยู่ที่อ่าหลวงพระบางเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังได๋หน้าหน้าตาข้าวซอยตัดก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะก็สิมีเครื่องจะเป็นผักจะเป็นผักแล้วก็ อ่ามี บัวละพาเนาะแล้วก็ผักสลัดแล้วก็ผักหอม แล้วสิ่งสำคัญก็คือหน้าพี่น้อง สิ่งสำคัญก็คือหน้าข้าวซอยเนาะ คันสิว่าไปก็คือน้ำจิ้มนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นเส้นข้าวซอยพี่น้อง คำลาก็จะใส่มือแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย คำลาสิมาลองกินเบิ่งว่าสิแซ่บแท้บ่เนาะสิเป็นจังได๋พี่น้องมาลองซิมนำกันว่าสิแซ่บสิอร่อยขนาดไหนไปลองซิมด้วยกันนะครับ นะครับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดได้พี่น้องเห็นปะ บ้านคำลาจะเอิ้นว่าผักสลัด ถ้าเอาหมดใบก็จะคำใหญ่ๆเลยพี่น้องก็เอาครึ่งหนึ่งพอเนาะ แล้วก็มาเพบครึ่งแบบนี้เลยพี่น้อง แบบนี้เลย แล้วก็จะเอาเส้นข้าวซอยใส่เนาะอันนี้จะเป็นอ่าเพิ่นว่าข้าวซอยตัดน่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะอันนี้ก็จะเป็นหน้ามันเด้อพี่น้อง หน้าข้าวซอยมักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยคำว่าสิลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่พี่น้อง ก็เอาเข้าไปเนาะ ใส่น้อยหนึ่ง นี่ก็จะเป็นผักหอมพี่น้องผักหอมก็ใส่เข้าไป ผักหอมใส่เข้าไป บัวละพาก็จะใส่เข้าไปพี่น้องเราสิเป็นจังได๋สิแซ่บแท้บ่ อันนี้ก็อิงตามความมักเนาะพี่น้องเนาะคำลาว่าผู้ใดแบบผู้ใดผู้ใดมักก็สิว่าแซ่บเนาะก็คำจะใหญ่ๆแบบนี้เลยได้พี่น้องแล้วก็เจ้าก็มีมักมักเผ็ดให้ด้วยนะถ้าผู้ใดมักมักเผ็ดก็กลับกลับใส่ไม้เนาะ อ้ายน้ำลายออกแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิแซ่บแท้บ่เนาะมาเบิ่งนำกันพี่น้อง <laughs> ยัวยัวขนาดพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำคำลาเด้อพี่น้องข้าวซอยตัดว่าซั่นเด้ อืม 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 แต่ว่าหน้าข้าวซอยนี่เขาเจ้าจะใส่อัน ใส่มะเขือเน่าพี่น้อง ก็จะได้รสชาติของมะเขือเน่าหอมๆนะ หอมๆเหม็นๆนิดนึงนะพี่น้อง แบบว่าเหม็นก็เหม็นแสบหั้นนะ <laughs> แซ่บเลยพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าอัน ก็พอเขาจะเอามะเผ็ดให้นะเนาะเขาเจ้าก็จะใส่ให้เอามะเผ็ดใส่ใหม่ คำล้านี่ก็บ่ค่อยกินเผ็ดไล่เลยคำล้าเป็นคนที่ว่า เอาครึ่งหนึ่งหน่วยหนึ่งนี่ได้เฮ็ดสามเทื่อพุ่นแหละพี่น้อง อืม ชุดหนึ่งก็ประมาณอัน เขาเจ้าจะขายออนไลน์เนาะคำหล้าก็สั่งว่าเอาชุดหนึ่งเด้อประมาณนี้แหละค่ะ ชุดหนึ่งก็ห้าสิบพันเงินกีบนี่แหละพี่น้อง ห้าสิบพันเงินกีบก็ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทเนาะ ชุดหนึ่งเอ้ยบ่ใส่หลาย อืมพี่น้องมากินนำกันเด้อ นี่ก็จะเป็น หน้าเหมือนใส่ลายแซบลายใส่น้อยแซบน้อยว่าซั่นเด้อ แต่ว่า ต้องได้กินคำใหญ่ๆแบบนี้เลยได้พี่น้องคำน้อยนี่จะบ่ได้รสชาติเพราะว่าเครื่องบ่ครบนี่เนาะคำน้อยเนาะพี่น้องเนาะคำหล้าก็จะนั่ง <laughs> เมื่อกี้ยืนใส่วันนี้จะนั่งกินก่อนพี่น้อง คำที่สองพี่น้อง สิเป็นจังได๋สิแซ่บแท้บ่พี่น้อง อือหือ อืม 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 เผ็ดพี่น้อง อืม อืม อายเผ็ดโพด พี่น้องเอ้ยเผ็ดโพดเผ็ดโพด ข้าวซอยตัดว่าซั่นเนี่ย คันถ้าว่าเอาไปใส่ถ้าเอาน้ำใส่ก็จะเป็นข้าวซอยข้าวซอยเมืองซิ่งนั่นแหละพี่น้อง อืมพี่น้อง อืมก็แซ่บเด้มันหอมหอมถั่วเน่าหั่นนะพี่น้อง อืมเอาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง อือหือ อือหือ อืม แซ่บเนาะแซ่บแซ่บ อืมพี่น้อง อืม กินผักหลายๆเพื่อดีต่อสุขภาพ อืม มาแล้วมากินนำกันเด้อพี่น้อง มะเผ็ดคำลาไปไว้ซิได้หรอ <coughs> มะเผ็ดเครื่องหน่วยเมื่อกี้นะ เผ็ดฮอตอันนั้นเลย เผ็ดฮอตสมองขึ้นฮอตสมองเลยพี่น้อง อืม เอาเผ็ดกัน อืมอืมพี่น้อง คำลาจะบอกกินเผ็ดได้พี่น้อง กินเผ็ดไล่ ถ้ากินเผ็ดแล้วเขาจะว่าข้าแข็ง นอนกับแล้วบอกกินเผ็ดนี่แหละข้าข้าคำละจึงอ่อน มีข้าอ่อนๆ <laughs> อ๋อ อืม เผ็ดพอ อืม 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 เข้าไป แซ่บแซ่บแซ่บ <coughs> แต่ว่าถ้าเอาน้ำใส่ก็จะเป็นข้าวซอยเหมือนจริงเลยเลยพี่น้อง เอาแต่ผู้ได้หมักมาเนาะอันนี้ก็จะก็จะจะเอิญมาข้าวซอยแห้ง อีกคำศัพท์หนึ่งเปิ้นก็จะเอิญว่าข้าวซอยตัดพี่น้อง ก็จะมาพันแบบนี้แหละพี่น้องกิน กินแบบนี้ก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งถ้าใส่น้ำก็ได้อีกแบบหนึ่งพี่น้อง อืม อืม อืมจ้ะ อืมครับ อืม อืมแซ่บ